ร้อยเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ทำการปอกสายไฟครับผม ในส่วนนี้ก็จะนำไปใส่กับตัวปลั๊กไฟของเรานะครับผม ในส่วนด้านล่างก็เดี๋ยวจะจ้ำใส่ปลั๊กตัวผู้ครับ เป็นตัวเสียบไฟในการใช้งานครับผม ก็จะปอกแบบนี้เลย ในส่วนตัวสายอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการบัดกรีหน่อยนะครับผม เพื่อที่จะไปใส่กับตัวปลั๊กได้ง่ายครับผม ถ้ามันเป็นฝอยมันก็จะใส่ยากนะครับผม ผมก็เลยบัดกรีเหมือนกับเป็นเนื้อให้มันนะครับ เสริมเนื้อให้มันแบบนี้ครับ เพื่อในการยัดใส่นะครับได้ง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนด้านล่างก็จะปอกออกแบบนี้ครับ แล้วก็จะทำการใส่ปลั๊กตัวผู้นี่แหละครับผม ก็จะปอกไปเลย2ฝั่งครับ แล้วก็จะใช้บัดกรีเนี่ยครับเหมือนกันเนี่ยนะครับผม เพื่อให้ชิ้นตัวในตัวของสายไฟมันแข็งนะครับผม ก็จะทำแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อมาก็มาดูครับว่าเราจะคลายน็อตออกแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการใส่เลยนะครับ